ค่ะ เรียนรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สารดีดีปู่นะคะ ประธานกรรมการและท่านคณะกรรมการทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอุไรวรรณ ทางพุดซานะคะ ผู้นักศึกษาปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา ผู้นำเสนอวิทยานิพนธ์นะคะ เรื่องกระบวนทัศน์การพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งค่ะ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จตุรงค์ธนศรีลังกูลนะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ค่ะ ค่ะในโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ การจัดการเรียนรู้แบบเดิมนะคะ ที่เน้นป้อนความรู้จากครูผู้สอนนะคะ เพียงอย่างเดียวหรือเรียกว่า Teacher Center นะคะ นั้นมิอาจพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเกิดคุณลักษณะสำคัญต่อการจัดการเรียนรู้ได้นะคะ ทีนี้ครูผู้สอนนะคะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งการพัฒนาครูนะคะเอ่อหรือว่าการพัฒนาบุคลากรนะคะ เป็นเรื่องสำคัญต่อการบริหารงานขององค์กรนะคะ การพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนะคะ ต้องอาศัยทรัพยากรสำคัญสู่ความสำเร็จนะคะ ดังนั้นผู้บริหารนะคะ ต้องมีวิสัยทัศน์ในการวางแผนดำเนินการพัฒนาบุคลากรนะคะ ให้ความสำคัญต่อการพัฒนานะคะ เปลี่ยนแปลงนโยบายรูปแบบการศึกษานะคะ ไปสู่การพัฒนาศักยภาพครูนะคะ ให้การจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถส่งต่อกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้นะคะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ผู้วิจัยเห็นถึงความสำคัญของการบริหารงานวิชาการนะคะ และสิ่งที่ทำให้การบริหารสถานศึกษานะคะ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดคือกระบวนการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของสถานศึกษานะคะ ซึ่งสามารถนำผลไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนปรับปรุงพัฒนาการบริหารงานวิชาการนะคะ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกให้กับผู้เรียนค่ะค่ะ ซึ่งโดยมีวัตถุประสงค์นะคะของการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาองค์ประกอบและแนวทางในการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ สองนะคะ เอ่อ เพื่อนำเสนอและยืนยันกระบวนทัศน์การพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งค่ะ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์บีแก
ค่ะ
เข้ามา
โดยกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะมีการศึกษาองค์ประกอบการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะ
แล้วก็แกอาจารย์บี แกสั่ง แก ว่า ภาษาเชียง
ด้านปัจจัยพื้นฐานค่ะ
แล้วสร้าง แก
สอง ด้านกลวิธีการสอนค่ะ
ภาษา
สาม
มีนะครับแก
ด้าน ทรัพยากรทางการสอน
เดี๋ยวไป ทำความเข้าใจ
และสี่ด้านการประเมินผลค่ะ
วิทยาการเนาะ
ซึ่งมีการศึกษาองค์ประกอบกระบวนทัศน์การพัฒนาครู
แต่ว่า เราส่งลิงก์เข้ามา
มีวิธีคิดวิธีปฏิบัติ
ลูกศิษย์นะครับ
แนวทางในการพัฒนาครูนะคะ
ได้ประโยชน์
ซึ่งนำมาสู่กระบวนทัศน์การพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
แล้วเราก็ส่งลิงก์เราไปแค่ตัวเดียว ทีนี้ถามว่า
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งนะคะ
อาจารย์ อาจารย์เห็นคนเยอะมาก บอกได้
โดยการยืนยันกระบวนทัศน์ที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นไปได้แล้วก็เป็นประโยชน์ค่ะ
บอกนะครับเดี๋ยวเราระบบเอาจาก น้องเอ
ค่ะ ซึ่งวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ
เราก็ไป
แบ่งออกเป็นสองระยะค่ะ
มหาว่า เราต้อง มีอะไรบ้าง
ระยะที่หนึ่งนะคะ การศึกษาองค์ประกอบและแนว
ที่ไปอบรม
แนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้องกับองค์ประกอบการพัฒนาครูในการจัดการ
ครับ คือสิบคนขึ้นไป
เรียนรู้เชิงรุกค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ
สิบคน ต้องขาด
การศึกษาองค์ประกอบค่ะ
วันนี้
และขั้นตอนที่สองนะคะ
ขาดเฉพาะ
คือการศึกษาแนวทางปฏิบัติค่ะ
ห้า โรงเรียนนี้อาจารย์ก็
ซึ่งผู้วิจัยนะคะได้ศึกษา
เป็น โรงเรียนอาจารย์ธรรมศาสตร์
กับโรงเรียนที่
โรงเรียนอาจารย์ธรรมศาสตร์
เป็น best practice นะคะ หรือว่า
ที่ อาจารย์
มีแนวปฏิบัติที่
เอาแต่ ตอนที่
แนวปฏิบัติที่ดีค่ะ ที่มีผลงานเชิงปฏิบัตินะคะ
เอา
เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกค่ะ
เป็นเครือข่าย เดี๋ยวเอาข้อมูลเข้าไป
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นระยะที่สองค่ะ ระยะที่สองนะคะ เป็นการนำเสนอและยืนยันกระบวนทัศน์การพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนนะคะ ก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนร่างกระบวนทัศน์ค่ะ และขั้นตอนที่สองนะคะ คือการกระบวนการยืนยันกระบวนทัศน์ค่ะ ซึ่งผู้วิจัยนะคะใช้การยืนยันกระบวนทัศน์แบบ ยืนยันสองตัวเลือกนะคะ เป็นคำถามข้อปลายเปิดนะคะ โดยนำเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการบริหารการศึกษานะคะจำนวนห้าท่านค่ะ ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการเขตพื้นที่สำนักงานเขตนะคะจำนวนสองท่าน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสองท่าน และศึกษานิเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง หนึ่งท่านค่ะ ค่ะ ซึ่งผลการวิจัยนะคะ ผลการวิจัยและอภิปรายผลนะคะ จากการศึกษาองค์ประกอบและแนวทางในการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ จากวัตถุประสงค์ในข้อที่หนึ่งนะคะ ได้มาทั้งสิ้นสี่องค์ประกอบค่ะ ก็คือหนึ่งด้าน ปัจจัยพื้นฐาน สองด้านกลวิธีการสอน สามด้านทรัพยากรทางการสอน และสี่ด้านการประเมินผลค่ะ ค่ะ ซึ่งด้านปัจจัยพื้นฐานนะคะ ประกอบไปด้วยสามมิติก็คือหนึ่งการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญ สองแรงจูงใจ สามวางแผนและการกำหนดเป้าหมายค่ะ ในด้านที่สองนะคะ กลวิธีการสอนนะคะ ประกอบไปด้วยสามมิติก็คือหนึ่งรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สองคุณลักษณะครูผู้สอน สามการใช้หลักสูตรค่ะ ต่อมานะคะ ด้านที่สามเป็นด้านทรัพยากรทางการสอน ประกอบไปด้วยสี่มิติก็คือหนึ่งการสนับสนุนสื่อวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยี สองแหล่งข้อมูลที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ สามเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และสี่นะคะ สภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้ค่ะ ค่ะและด้านสุดท้ายนะคะ คือด้านการประเมินผลประกอบไปด้วยสองมิติก็คือ การนิเทศการสอนและสองนะคะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และใช้ข้อมูลสะท้อนกลับค่ะ ค่ะ ซึ่งสุดท้ายนะคะก็จะได้มา ซึ่งกระบวนทัศน์การพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ
คือของห้องน้ำพอดี
ข้อ ข้อเสนอแนะจากการวิจัยในครั้งนี้นะคะ
อ่าเด็ก
ก็คือ
เด็กที่เกิดต่างๆรุ่น
จากผลวิจัยที่พบว่าองค์ประกอบของการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
รุ่นที่ หก เรียน
ประกอบไปด้วยสี่ด้านได้แก่ด้านปัจจัยพื้นฐาน ด้านกลวิธีการสอน ด้านทรัพยากรทางการสอน และการประเมินผลดังนั้นในการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของโรงเรียนควรให้ความสำคัญ
และรุ่นยี่สิบห้าที่ ที่ สอบนะคะ
ในการส่งเสริมและพัฒนาองค์ประกอบทั้งสี่ด้านค่ะ ผู้บริหารควรมีการกำหนด
สุดยอดเลย วันนั้นมาสอบจัดการที่
การบริหารงานอย่างเป็นระบบและเป็นกิจกรรมเชิงประจักษ์ที่สามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
โดโด เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลย
ค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ
มันมี
คือ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในในครั้งต่อไปนะคะ ก็คือควรมีการศึกษาการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ ในสังกัดของจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ปัญหาต่อมา
หรือว่าโรงเรียนในสังกัด
ปัญหาต่อมา
การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเพื่อสนุ
ปัญหาสองปีที่ห้า
สนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ตรงประเด็นมากขึ้นค่ะ
ที่ปากต่อมา
และสองนะคะควรมีการ
ใช่ ปากต่อมานี่
วิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อ
ทำไมปัญหาที่ดีที่สุดคือปากต่อมา
ของผู้บริหารบุคลากรทุกระดับนะคะ และผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้อง
เออ
เพื่อให้สามารถนำไปสู่การพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาการศึกษาของประเทศ ต่อไปนะคะ
สี่สี่ห้องห้องละสามสิบ
ค่ะ ดิฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอ วิทยานิพนธ์เพียงเท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวรับรอบสองแน่
ขอความอนุเคราะห์ท่านคณะกรรมการในการแนะนำงานวิจัยนี้ขอขอบคุณค่ะ
สงสารเด็กหน่อย เราไปคุยกันก่อนนะ คุย